วันนี้ทาง LiveMan นะครับไป Setระบบไลฟ์นะครับให้ทาง EOneOne นะครับห้องสตูดิโอให้เช่านะครับโจทย์ก็คือลูกค้าต้องการทำห้อง Live ขายของนะครับเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมาใช้ Live ขายของอีกที ห้องเป็นสตูดิโอนะครับไซส์กลางๆ ต้องการถ่ายโดยใช้ สอง กล้องนะครับตัดสลับนะครับกล้องหลักถ่ายหน้าแม่ค้าพ่อค้านะครับกับโต๊ะวางของอีกกล้องถ่ายเจาะสินค้านะครับเพื่อจะได้ยื่นโฟกัสใกล้ๆนะครับกว้างได้แคบได้ ใช้ไมค์ Shotgun สอง ตัวนะครับรับเสียงด้านหน้านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งรับเสียงที่กล้อง สอง ตอนหันไปชูสินค้านะเรียกว่านั่งอยู่ตรงนี้หันไปทางไหนเสียงก็ชัดนะครับจัดแสงจัดไฟโดยใช้ไฟสตูดิโอร้อยวัตต์นะครับติด softbox เพื่อให้แสงสว่างนุ่มนวลนะครับสว่างใสเคลียร์ทั้งแบบทั้งสินค้าเลยวาง สอง ฝั่งซ้ายขวานะครับภาพจากกล้อง สอง ตัวรวมระบบทั้งหมดเข้าไปที่ switcher ไปกดตัดสลับเอานะครับส่วนเสียงรวมเข้าที่ mixer เป็น interface USB นะครับต่อเข้าคอมพิวเตอร์ที่ใช้ stream หนึ่งเครื่อง ที่เหลือก็คือใช้อินเทอร์เน็ตดีๆในการ Live แล้วครับทางทีมงาน LiveMan นะครับจะไป setup อุปกรณ์นะครับสอนใช้ทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปเบื้องหลังเต็มๆไปดูได้ที่ Asayhi Channel นะครับแล้วนี่ก็คือภาพตัวอย่างที่ได้นะครับ
ลูกค้าขาสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเนาะถ้าเป็นงานสีนี้จะเป็นงานรูปน้องหมีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานสีแดงค่ะนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ เป็นงานสีขาวใสนะคะ งานสีขาวใสตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาจะเป็นงานลายน้องหมีภูโคตรน่ารักเลยลูกค้าขา
ใครสนใจให้ไป Setระบบไลฟ์หรือว่าเซตห้องสตูดิโอนะครับติดต่อมาได้เลย ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง เก้า หก ห้า สี่ หนึ่ง เบอร์โทรผมเองนะครับ